สวัสดีค่ะ สืบสาวราวเรื่องวันนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีการเพิ่มความฉลาดให้กับตัวเองค่ะ มีมาถึง สิบห้า วิธีเลย ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มความฉลาดให้กับตัวเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่า ไอ คิว หรือ อี คิว ขนาดนั้น มันก็คือเหมือนพัฒนาสมอง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มการคิดวิเคราะห์ หรือว่าการแยกแยะอะไรต่างๆนะคะ มันไม่ได้เพิ่ม ไอ คิว ซะทีเดียวนะทุกคน ข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นนะคะ การเชื่อมั่นว่าเราจะฉลาดขึ้นได้ คือเราทุกคนอ่ะควรจะเชื่อมั่นว่าตัวเราอ่ะสามารถฉลาดขึ้นได้ค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่อยากจะฉลาดขึ้นเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากการปรับ mindset ของตัวเองค่ะ ย้ำกับตัวเองซ้ำๆเลยว่าเราจะต้องฉลาดขึ้นแน่นอน มันเป็นเหมือนวิธีคิดแบบจิตวิทยาที่เรียกว่า Growth Mindset นั่นเองค่ะ หรือกรอบความคิดแบบเติบโตที่เชื่อว่าสมองของเราเนี่ยสามารถแข็งแรงขึ้นได้ แล้วก็ไม่มีขีดจำกัดนะคะ จึงทำให้ทักษะและความรู้ความสามารถของเราสามารถพัฒนาขึ้นได้ ผ่านการเรียนรู้และการพยายามฝึกฝน ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือความพยายามของเราค่ะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าลงมือทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเติมความหลากหลายให้กับชีวิต ก็คือการลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะ ช่วยพัฒนาและกระตุ้นให้สมองของเราฉลาดขึ้นได้ ดังนั้นเราควรเติมความแปลกใหม่ให้ชีวิตประจำวันของเรา เช่น การกินร้านอาหารที่ใหม่ๆ เปลี่ยนเส้นทางการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือสลับตารางชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ให้ซ้ำแบบเดิมนะคะแต่ในขณะเดียวกันการเลือกทำสิ่งใหม่ๆ หมายถึงการที่เราต้องยอมเสี่ยงและยอมผิดพลาดบ้าง ถ้าเรารู้จักเรียนรู้จากความผิดพลาด เราจะสามารถเติบโตและเป็นคนที่ฉลาดขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าเราควรจะจดสิ่งต่างๆค่ะ หาสมุดสำหรับจดบันทึกสักเล่มเพื่อคอยจดบันทึกสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ อาจจะเป็นรูปแบบบทความประโยค หรือเป็นรูปภาพก็ได้ ใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก่อนนอนเท่านั้น หากมากเกินไปกว่านี้นะคะ มันอาจจะทำให้สมองของเราเนี่ยล้าได้นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เล่นเกมฝึกสมอง ข้อนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะติดเกมหรือชอบเล่นเกม แต่มันไม่ได้สูญเปล่านะคะ มันก็เป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งเหมือนกัน ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบกันว่ามีหลากหลายเกมมากๆนะคะ ในมือถือที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นได้ใช้สมาธิฝึกสมอง ฝึกคิด ฝึกใช้ทักษะ วางแผนไปกับเกม เกมที่ช่วยในการฝึกคิดวิเคราะห์เนี่ย ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> อ่านไม่ออก มาข้อที่ห้านะคะ ออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายเนี่ยช่วยพัฒนาสมองให้เลือดไหลเวียนได้ดี และฝึกสมองให้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยแค่เรื่องการลดน้ำหนัก แล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการออกกำลังกายยังส่งผลต่อสมองของเราด้วย และยังช่วยพัฒนาสมองให้เรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ข้อที่หกนะคะ เขาบอกว่าอ่านหนังสือฝึกสมองให้มากขึ้น การอ่านหนังสือเป็นอีกวิธีที่ทำให้เราพัฒนาสมองได้ เพราะการอ่านทำให้เรามีสมาธิและได้คิดตามไปกับสิ่งที่เราอ่านนะคะ และถ้าสามารถอ่านหนังสือภาษาอื่น ได้ด้วยนี่ยิ่งดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะจะเป็นการฝึกภาษาแล้วก็ฝึกสมองไปในตัวด้วยค่ะ มาที่ข้อที่ เจ็ด แล้วนะคะหมั่นขี้สงสัยตั้งคำถามและหาคำตอบอยู่เสมอ ขี้สงสัยที่ไม่ได้แปลว่าขี้เสือกนะคะ เขาบอกว่าเราต้องเป็นคนที่ขี้สงสัยอยู่เสมอ การที่เราอยากรู้อยากเห็นตั้งคำถามกับทุกสิ่ง จะช่วยกระตุ้นสมองของเราให้ทำงาน และบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆด้วย คนที่รู้จักตั้งคำถามอยู่เสมอ จึงมีแนวโน้มที่จะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ และเปิดรับความรู้ได้เรื่อยๆค่ะ ข้อที่แปดนะคะ คิดบวกฝึกสมอง ความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำร้ายสมองเรามากๆเลยนะคะ เป็นอันดับต้นๆเลย และการคิดลบบ่อยๆ จะทำให้เราเครียดโดยไม่รู้ตัว สมองก็จะหลั่งฮอร์โมนต่างๆออกมา แต่การที่เราคิดบวกนอกจากจะช่วยลดความตึงเครียดได้แล้วเนี่ยยังดีต่อเซลล์สมองของเราอีกด้วย ข้อที่ เก้า แล้วนะคะ ฝึกสมองด้วยการพยายามคิดเลขด้วยตัวเอง เราสามารถคิดเลขได้โดยเครื่องคิดเลข หรือเพียงแค่เปิดโทรศัพท์ก็มีโปรแกรมช่วยให้เราคิดคำนวณได้แล้ว แต่การใช้อุปกรณ์ช่วยคิดเลขบ่อยๆ อาจทำให้สมองของเราไม่ได้ฝึกฝนให้คิดถ้าเราลองกลับไปใช้วิธีสมัยที่เราเรียน เช่นคิดเลขในใจ คำนวณตัวเลขเอง โดยไม่ใช้อุปกรณ์ใดช่วย จะเป็นการกระตุ้นสมองของเราได้ค่ะ มาข้อที่สิบแล้วนะคะ นอนหลับให้เพียงพอ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ คือเป็นเคล็ดลับที่พิเศษในการช่วยพัฒนาสมองเลย เพราะการนอนให้เพียงพอเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูเซลล์สมองและเซลล์ต่างๆ ในร่างกายด้วย ในขณะที่เรานอนเนี่ยสมองจะทำหน้าที่เรียบเรียง บันทึกข้อมูล ช่วยให้ระบบความจำเราดีขึ้น แล้วก็ไม่เสื่อมเร็วค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เรียนรู้จากคนฉลาด โห ข้อนี้ก็นะคะ ก็พยายามไปอยู่ใกล้ๆตัวคนที่เขาฉลาดฉลาดนะคะ ทุกคนเนี่ยคงเคยได้ยินว่าถ้าเราอยู่ในสังคมรูปแบบไหน ทุกอย่างก็จะหล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนั้น และถ้าเราพาตัวเองเข้าไปอยู่ท่ามกลางคนฉลาด เราก็จะฉลาดขึ้นไปด้วย เพราะทำให้เราได้เห็นกลยุทธ์ต่างๆ หลากหลาย ที่สามารถนำไปดัดแปลงใช้ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่สิบสองนะคะ รู้ให้เยอะไม่พอต้องรู้ให้ลึกด้วย ความฉลาดที่แท้จริงไม่ได้มาจากการรู้เยอะ แต่มาจากการรู้ให้ลึกซึ้งจนเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้ และกลายเป็นรากฐานมั่นคง จนสามารถนำความรู้นั้นไปปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ควรเริ่มต้นด้วยการสร้างรากฐานที่แข็งแรงก่อน เน้นเจาะลึกในสิ่งที่เรารู้มากกว่ามุ่งเติมแต่ความรู้ใหม่ๆอย่างเดียว มาข้อที่สิบสามแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะถึงไม่เอาไม่พูด มาที่ข้อที่ สิบสาม แล้วค่ะ หมั่นทบทวนความรู้ โดยทั่วไปแล้ว เราจดจำข้อมูลที่เพิ่งเรียนรู้ใหม่ได้ดีที่สุดในช่วงแรกๆเท่านั้น หลังจากนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้ชุดความรู้นั้นอีก มีความเป็นไปได้ว่าเราจะค่อยๆจำสิ่งนั้นได้น้อยลง จนกระทั่งอาจลืมไปในที่สุดนะคะ พอรู้ตัวอีกที ความรู้นั้นก็หายวับไปกับตา ต้องมาเสียเวลาเริ่มต้นใหม่อยู่ร่ำไป อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะเกี่ยวข้องนะคะกับสายภาษา สมมุติว่าเราได้ภาษาอันนี้มาแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยมันก็อาจจะลืมไปได้นะคะ ข้อที่ สิบสี่ ค่ะ อย่าปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำแสดงว่าน้ำนี่มาทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนๆสุขภาพหรือการนอนหรืออะไรก็ตามนะคะ น้ำนี่สำคัญต่อชีวิตสุดๆ ก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากสมองของเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่มาก เซลล์สมองต้องการความสมดุล ระหว่างน้ำกับองค์ประกอบอื่นๆเพื่อให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเราควรจะดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอในแต่ละวัน และไม่ปล่อยให้ร่างกายขาดน้ำ มาที่ข้อ สิบห้า แล้วนะคะ เขาบอกว่าควรรับประทานอาหารเช้าที่มีคุณภาพ และควรทานอาหารให้ครบทุกมื้อในแต่ละวัน หลายคนคงเคยได้ยินว่าสมองของเราจะทำงานได้อย่างเต็มที่เมื่อเรารับประทานอาหารที่เพียงพอ อาหารเช้าจึงสำคัญมาก เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของร่างกายและสมอง เท่าที่ดูมา สิบห้า ข้อนะคะ หลักๆเลยเหมือนเราจะต้องใช้สมองเราให้บ่อยๆ นั่นเอง พยายามฝึกสมองแล้วก็พยายามพักผ่อนสมองเยอะๆอะค่ะ คือทั้งต้องฝึกสมองแล้วก็พักผ่อนควบคู่กันไปค่ะ ถ้าข้อมูลที่เรานำมาเสนอทุกคนมีประโยชน์ก็อยากจะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ไว้นะคะ หรือถ้าทุกคนมีข้อสงสัยในเรื่องไหนอยากให้เราไปสืบสาวราวเรื่องมาให้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ ยังไงก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งคลิปหน้า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ฝากทุกคนติดตามด้วยละกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เหมือนนักข่าวมาก